อันนี้ก็เป็นวันที่เสาสองแล้วพอแไม่ออกสืบต่อคือเก้าพองม่ออกเนาะอัานนั้นลังขมลังขาเหาสืบต่อขึ้นไปแล้วตอนนี้ก็ได้สืบต่อเห็ดลังขาเนะก็จับเล็กจับน็อตสัมณะนีพักองค์เฮดเมื่อนี้เป็นมื่อวันเป็นมื่อวันวันเสาร์เมื่อน,นี้เนาะเป็นมื่อวันเสาร์ก็เลยว่าเพ็่นพักองค์เฮดก็เลยพากันมาเห็ดตัวนี้เนาะ คือได้ขึ้นไปจับน็อตนี <hi> ่เห็น hey บ่น็อตบอนี้เนาะนี่เห็นอี่บ่มีแจ้งหมดเลยเนาะนี่จับน็อตจับน็อตเซอร์เพื่อยึดให้มันแน่นแหละตัวนั้นเพอยึดให้มันแน่นเนาะตัวนี้ก็สิได้จับคือเดียวแล้วตัวนี้ก็ได้อ่ากระเซอร์ตัวนี้ก็ถว่าสําเร็จแล้วเนาะอืมกระ้าเบิ่งในตอนต่อไปนํากันอีบัดนี้ มีทางบ้านแถวกระเกลือมาเลยั้เขาวเรอเได้จัซสอเป็นนี่ได้บเออไม่ได้เซอปุ้ยเอล่ใส่ปุ้ยแล้วเป็นหูเออใส่ปุูใเ่ลพิเนื้อฝังเออนนั้นนี่เขาตัวนี้จ้างเป็นเลเบอร์มันคือไม่หมือนล้เป็นยังงงนั่นแน่ว่าถ้าเกิดเห็ปีนี้นี่ยเออบัด เท่าบรยากะนอกไม่เวลาละคือมันทื่อนไผ่ด้วยเรือมันน้ผลนว่มากความสำนักเนาะเป็นนี่ล้วก็เป็นมากมันคือแนี้ผนล้มไปกูอ่ะ มาจะพอนแล้วอย่างเงี้ยมันนอนพี่เนาะแล้วเช่าคีคู่มันเอาเลยมันจอยมานเทาเลย่างเนาะเทาเลยเมื่อยจะต่อสู้ปรได้เับประเทาเพิ่งเรากลัวลืมนลยซื่อเนี่ยเราก็จะนะกุ๊บประเทากุ๊บแก้วแก้วใจดีใจดีนามสกุลนามสกุลบ้านกาลังใต้ มันก่องเขาเขาคำจันทร์ตนนี้ลานเพื่อนกอยก้าานี่พอเท่าเป็นล้านเพื่อนตายแล้วพอเท่าเท่าตายหมดนบบ้าแล้วคำจันทร์หจักบอกคำจันม่ห่จักเลยบ้านเลือจันทร์เอาคนนบบ้าเอาคนบ้านกำลังเลยอมีหู้เลยขเงียวยัง้อยโอ้จะมีเกิดใช่ไหมก็เกิดบังนึงคำจันทร์ตายบังนึงนี่คำจันทร์เลยน้องเย กระต่ายอันนี้มันจะได้ไปเก็บกระดูกมาเก็บกระดูกอยู่ประท่าอันนี้มันคันหน,น,น,นึ่งสามหมื่นแปดบุญไดติดได้สตาร์ทได้เซเว่นนี่องกระเทาะโอ้ข้าก็บไอ้ทีเห็นหุ่งอยู่ป่ะเซเวนะ่นแจ้งไงปืนยีโรนได้มีแว่นอยู่ นั่นนี่เลยหวานหูปเอปอหวานรูปเลยนี่โอ้คักายไปทั้งเศษได้แต่ไม่ได้สูบยาเนาะสูบจะเกาะเพราะขอนตรวตรวเนาะเนาะบ่อเล็กเกาะบ่เคยชุบเคยอสูบแต่ทำเบอร์ตองมาบ่อเล็กบสูงไม่ได้ชุบอีอมเมาอมเมาเดี๋ยวมาสูบเจ้าอุปกรณ์ภายในเครื่องเสียงโตโยต้า รถหุน่นใดเครื่องแต่งอยู่เครื่องแต่งเครื่องเสียงตัวอยู่ตาบนได้อันนี้คันเกเลยอย่าแลซิ่งเองเลยเแ่ลว่าไม่มีกระเจะ้โอ้ยทำไม่ปากระเจ้ครับซ้ำนี่เดิเนไม่ได้ไอ้นี่กระลุนตัดกระปูรอกเลยนี่เออมึงตะขาจับขาจับยูแวนครั้งนี้ใครไม่ได้ค้ง อันนี้ไม่ได้นี่อัดน,นี่กันแล้วเลยด้นี่ลงไปไกลกันเลยไ, <c oughs> ไม่ได้เด้อตเตือนล็อกเลยแล้วแซมครั้งตัวเองรึเนี่าลูกใครจะตายใครจะคลั่กระจุ๊กลูกกระจกไม่ได้กระจกก็ลงไม่ได้ซ้มแซมครั้งมาเลยน็อตก็ไม่มี <c oughs> Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ còn video hấp dẫn

เขาไม่แกเลยซื้อเล็กด้วยไปส่ไม่ออเลยรอนไปตอนเลยนรอเออเขาสีละวันมาบอก ตอนนี้ก็มาหอดปัสสาแล้วพ่อแมวมีแต่ว่าสีไปเบิ่งตอนเพิ่นเก็บกระดูอ่ะนะไปเบิ่งบรรยากาศเหมือนกันเนาะมันก็สีแตกต่างไปแต่ละยามแต่ละยามเนาะช่วงนี้อากาศก็หนาวพ่อแมวกับทางซาสุขภาพเด้อสิพาไปเบิ่งตอนเพิ่นเก็บกระดูกเหมือนกันเลยฮ่าฮ่าเนี่ยไม่มีมมมเบิ่งเลขบ่ เห็นด้วยว่าเลีกตอกไม่ใกลเด้อยวิง

được ta gọi <laughs> được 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 được

มางานเก็บกระดูกดูบ้านดอนซาด

哦，那不浸的话，那白了。 sama-sama Bekerja langsung. Nyata

ธา,า,ามามะคาเหตุกาธา,า,า,ามามะคาติปติโนธาม,มาอปาุปนันอันนี้แม่นว่ากลับมือแล้วพอมเรหลังจากที่ว่าเก็บกระดูกแล้วเนาะกลับมือตอนนี้ไงยางเอาไปขี่รถอยู่นอกเลยจะหลังยางออกไป,เ,ไปเนาะกไปท่าเบิ้งท่าเบิ้งตอนดูเหินน้ำเนาะสูม้มงคลเลยก็เสียภาพบรรยากาศทางพุนท่าเบิ้เงเล็กน้อย เอาไปขี <mez of rainfall> ่รถทำกัน huh. ย่นอกกันเลยดมงสกเ่ยขึ้นเลยระวังเล่เลก็คือชาวสารพรเห็นเงี้ยงูอยู่เฮือนนั่นแหละ ม้วนท้อันยเอาไปยข้าวุได้คราไปทคุณไปข้างนั่นโดนเม่ถูกโดนเม่ถูกเออการงาีคนบอกเออโจเอให้ดูคนบอก Bye bye bye. อันนี้กับมห,หมาฮอตเถื่อนนรพอแล้วพอกับเทาต่อยแล้วเท้าอตอยกัมาแจกเื่อนเพื่อ,อนกับมึงกับเบิร,นนบรบ์นม,มากโกยมาาว

เออฮาพปก็เออผู้เป็นพ่อเนาะเออจะได้ดอกลาดอกมีไปสุลุกนาอะไรผมมียังมีแต่บุญมีแต่กุูชนน้องกูศีในเพิ่นได้เนาะเออเพิ่นนี่พักคุณได้เลี้ยงลูกในงานอา่ากระตังมุกตั้งใจเนาะลูกหลานๆผมมียังสิไปกับเพิ่นอ่ามีแต่บุญเนาะเอากาบโดนเนาะอ่าชิวัดมุ่งเหาะคันอ่าขอโทษขอไปนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะกบลาโตลา Sama mudasa namo mudasa, bhagavato roso mama sama mudasa. Saké kame jalupé krisé kala terpejantari ke, bhidmane duṭeva. Salasala wisameya kagantapa nakati tantra. Santi ke nyang muni lalawacanasa tehu misunan tu thamasa na kalu, ayam bat masa na kalu nyabatanta.

นะตัวน,นี้ก็มาฮอตวัดแล้วเดอออ้อพอไม่ออกเนาะมืออื่นดแล้วจะได้จะได้ไปเมื่อนะมืออื่นไปตักบาตรมือนี่มานอนวัด่าทานไม่ยู่มานอนวัดตอนนี้สีผาย่างมาเบิ้งกันนะลังขานี้ก่อนพอแม่เนาะ เบิ้งลังคาก่อนเพราะว่าทางพวกสังเพิ่นจับน็อตนะแล้วก็พามาเบิ่งอมืออื่นกันจิตต่อกันกระมาตั้งแต่พุ่นพุ่นละเนาะขันสิได้เฮ็ดว่าขันไม่ได้เฮ็ดกะขันมีทางอื่นไปกะถ้าเบิ่งนำกันสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะจับแล้วเลยได้พอไม่ออกนี่จับแล้วแล้วเนาะจับน็อตเรียบร้อยนี่ก็ได้นี่เด้จับเรียบร้อยแล้วนี่ จบเร็บน้อยเนาะพ่อไม่ออกตอนท้ายนี่กะถ้านีา่ครูว่าผิดพลาดประกันเลยหรือว่าในคลิปวิดีโอนี้มีคํำว่าคำจะมีเหมาะสมกะขอโทษขออภ,าภายัยหลายๆพ่อไม่ออกเนาะเป็นเลยกะฝา,ากติดตามตอนต่อไปก,ก็แรงก็แซให้รู้หัวล้านได้เห็นนํากันวิถีชีวิตส,สาวบ้านอันน่ะเขตตะแล้วเนาะสาวผู้ไทยแะไรกะบรูเนาะผสมประสา,านกันอยู่วัดอยู่วาแล้วกับออกไปข้างนอกเนี่ยเป็นบรรยากาศพ่อไม่ออก ท้ายสุดนี่ขอเพอมีความสุขทุกคนทุกท่านเด้อขอเพอสุขภาพแข็งแรงอายุมันควันยืนเป็นโฮมโปรไซล์รูเฮอล้านละกับประศจจากโลภไข้คเจ็บทุกประการท้ายนี้ขอเพออายุมันควันยืนสบายดีจเจริญพร